สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นสมการ 1 ตัววิ่งบนล่าง รัฐบาลไทยแนวทางเพื่อการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น วันนี้ดิฉันนำสถิติสูตรนี้มาให้ โดยสมการก็ถือว่าเป็นสูตรคำนวณระยะยาวใหม่เช่นกัน โดยใช้หลักร้อยคูณ7บวกหลัก10ล่างคูณ2บวกกับ8คงที่เท่ากับ x ดังนั้นอันนี้จะเป็นสูตรคำนวณที่ดูเหมือนจะสั้น แต่มีการคูณเข้ามาเกี่ยวข้อง เราเริ่มการพิจารณาตั้งแต่งวดที่ออก 903 แล้วก็ 99 97 63 นะ บวกกับหลัก10ล่างคูณ2 2 9 18 แล้วก็บวก8คงที่ นำเฉพาะหลักหน่วยรวมกันค่ะ3บวก8เป็น 11 11บวก8ก็เป็น 19 ใช่ไหมฉันก็ใส่ 9 ถัดมา ออกอะไรคะ 272 แล้วก็ 09 คือ 1 ตัวนี้อาจจะมาฝากฝั่งของบนหรือล่างแล้วแต่กรณี แต่ครั้งนี้เขามาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะ รู้สึกว่าเสียงนะ มันจะไม่ค่อยมีพลังนะคะ เสียงแหบ เสียงเบา แต่ว่าพยายามพูดแบบว่าเปล่งเสียงแล้ว แต่ก็ได้เท่านี้ ดังนั้นให้ท่านผู้ชมถ้าเข้ามาฟังก็เร่งวอลลุ่มเร่งเสียงขึ้นนะ หลักร้อยคูณ7 2 7 14 บวกกับหลัก10ล่างคูณ2 0คูณ2ได้0บวก8คงที่ เหลือแค่4บวก8 4บวก8เป็น12 เราใส่2เพียง1ตัว ออก872และ30 872และ30นะเลข2ตัวนี้ค่ะ ก็มาในตำแหน่งของหลักหน่วยบนเห็นไหมคะว่า1ตัวนี้ อาจจะมาบนหรือล่างนะถัดมาหลักร้อยคูณ7นะ8 7 5 6ใช่ไหม บวกกับหลัก10ล่างคูณ2 3 2 6บวกกับ8นะคะ คงที่6บวก6เป็น12 12บวก8ก็ได้20ก็ใส่0ออก605แล้วก็16อันนี้ก็เลข0มาในตำแหน่งของหลัก10บน นะ แต่ ถัดมาเราก็ดูหลักร้อยคูณ7นะ6 7 42นะคะบวกกับหลัก10ล่างคูณ2 1คูณ2ได้2บวก8คงที่ด้วยอย่าลืม2บวก2บวก8เป็น12ดังนั้นจะได้เลข2ดิฉันก็เลื่อนมาดู สมการออก530และ62 530และ62เลข2ตัวนี้มาในตำแหน่งของหลักหน่วยล่างถัดมาเสียงอาจจะแผ่วเบาจริงนะแต่ว่าดิฉันไม่ได้พูดเบานะคะคือว่าพยายามพูดเต็มเสียงแล้ว ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้เป็นป่วยเป็นไข้เป็นอะไรเลยสักอย่างหนึ่งอะยังแข็งแรงดีอยู่ แต่ไม่รู้ว่าเสียงมันหายไปไหนช่วงนี้ หลักร้อยคูณ7 5 7 35 บวกกับหลัก10ล่างคูณ2 2 6 12 บวก8คงที่ ดังนั้น5บวก2ได้7 7บวก8เป็น15 ใส่5ค่ะ ออก4 5 3และ1 1เลข5ตัวนี้มาในตำแหน่งของหลัก10บน สังเกตว่าจะมาบนบ้างล่างบ้างนะ เพราะว่าเป็น1ตัว โดยไม่ฝักฝ่ายว่าฝั่งใดจะมาเนาะ ทีนี้ขออนุญาต ฟิกตัวสูตรไว้ก่อน แล้วก็เลื่อนคอลัมน์ขึ้นนะคะ หลักร้อยคูณ7 4 7 28 ค่ะ บวกหลัก10ล่างคูณ2 1คูณ2ได้2บวก8คงที่8บวก2ได้10 10บวก8เป็น18เราก็ได้เลข8ออก7 8 2และ6 7ในงวดต่อมาเลข8ตัวนี้ค่ะมาในตำแหน่งของหลัก10บน หลักร้อยคูณ7 7 7 49ค่ะบวกกับหลัก10ล่างคูณ2 2 6 12แล้วก็บวก8คงที่9บวก2เป็น11 11บวก8เป็น19อันนี้ได้เลข9นะคะท่านผู้ชม ออก4 7 8และ9 1 9ตัวนี้1ตัวมาในตำแหน่งของหลัก10ล่าง ถัดไปหลักร้อยคูณ7 4 7 28ดิฉันพักไว้บวกกับหลัก10ล่างคูณ2 2 9 18บวกกับ8คงที่ดังนั้นมี8รวมกัน3ตัวก็3 8 24ก็จะได้เลข4เนาะ ออกอะไรคะ8 1 2และ4 6 4ตัวนี้มาในตำแหน่งของหลัก10ล่างนะแป๊บเดียวก็จะหมดวันละ ไอ้บังเอิญว่าหุงข้าวไว้แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรทานนะคะ คือเบื่ออาหารวันนี้ก็ ไม่อยากจะทานอาหารวันนี้ไปกินไอติมมา กินเซเว่นเส้นมาความจริงอะอยากกินบิงชูแต่ขี้เกียจไป นั่งรอคนเยอะ ก็เลยกินเซเว่นเส้นใกล้ๆเอานะคะ <laughs> โอ้ยเนาะท่านผู้ชมหลักร้อยคูณ7นะ8คูณ7เท่ากับ56นะคะบวกกับตำแหน่งหลัก10ล่างคูณ2 4 2 8บวก8คงที่ค่ะ6บวก8ก็เป็น14 14บวก8ก็ได้22ก็ใส่2นะคะ ออก202แล้วก็66 2ตัวนี้มาหลักร้อยบนและหลักหน่วยบนของงวดถัดมาทีนี้เรามาดูสูตรคำนวณนี้1ตัว สมการบนล่างไม่ทราบว่าจะมาฝากฝั่งไหนของงวดถัดไปใช้ตำแหน่งของหลักร้อยคูณ7 2 7 14พักไว้บวกหลัก10ล่างคูณ2 2 6 12บวกกับ8คงที่2 7 14บวกกับ6 2 12บวก8คงที่4บวก2ได้6 6บวก8เป็น14นะคะก็จะได้เลข4ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ทราบว่าจะเดินต่อหรือไม่อันนี้เป็นวิ่งนะดิฉันไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้ ต้องเปลี่ยนเป็นวิ่งบนล่างนะคะ สมการนะ ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์ เสียงอาจจะแผ่วเบาจริงๆ แต่ว่าเปล่งเสียงแล้วนะคะเนี่ยนะ แล้วก็ ไมค์ ก็ติดติดดับดับคุณผู้ชม ซื้อมาอยู่ 5,000 กว่าบาทจริงจัง นะ 5,000 เกือบ 6,000 แต่ว่าใช้ไม่ค่อยได้ อันนี้ใช้ไมค์ของโน้ตบุ๊กเอาแทนนะคะ ดังนั้นก็ได้แค่นี้นะ capture สูตรแล้วก็พบกันใหม่ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากลาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีจ้า